สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรชมพูสายสวัสดิ์มีหน้าที่เขียนพล็อตเรื่องค่ะ
อ๋อสงสารที่หลานลูกเบิร์ดหลานเขา
เขาเลี้ยงอยู่คนเดียว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์สุกุลา ทำหน้าที่ประสานงานทั่วไป สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภศรกันขาวทำหน้าที่กำกับการแสดง
สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกัน
ยังไงฉันก็จะแจ้งความจับคุณที่คุณทำกับฉันอย่างนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชรพลบุญประเสริฐ มีหน้าที่ถ่ายทำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์สอนศรีทำหน้าที่ตัดต่อครับ
ตรงไหนไม่เอาค่ะนี่เราต้องเอา
สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวที่
ยังไงอ่ะฉันก็จะแจ้งความจับคุณที่คุณทำแบบนี้กับฉัน
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมมาตอนแรกอ่ะก็โกรธเขาเหมือนกัน แต่ว่า อะไรวะ
ยังไงนะฉันก็จะแจ้งความจับคุณที่คุณทำอย่างนี้กับฉัน
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ แต่ถ้าเขาโดนจับอ่ะเอา ใหม่อีกรอบมารอบนี้จริงรอบนี้จริงๆจัง
1 2 3 action
ยังไงคือฉันก็แจ้งความจับคุณ
เก่งใช่ไหม
1 2 3 action
ยังไงฉันก็จะแจ้งความจับคุณ
ใจเย็นๆครับคุณ
ฉันไม่เย็น
ตอนแรก
ฉันไม่เย็นค่ะฉันไม่เย็นฉันไม่เย็นฉันแจ้งความจับ ยังไงฉันก็แจ้งความจับคุณ
ใจเย็นๆครับคุณตอนแรกผม
ฉันไม่เย็นฉันไม่เย็นค่ะ
ผมก็โกรธเหมือนกัน
ฉันโกรธ
แต่ถ้าเขาโดนจับเขาก็จะ
ฉันเสียหาย
ฝากติดตามหนังสั้นต้านทุจริตเรื่องเสน่หาของพวกเราด้วยนะคะ เย้